โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สบายดีป่าลุง
มาหยัง หึ
อืม
มาหยัง
มาเตรียม
มาเตรียมหยังอีก
วันเกิด
วันเกิดไผ
มื้ออื่น วันเกิดข่อย
เฮิงบ่ได้
มื้ออื่น
มื้ออื่น
ดู
โอ้ย
วันที่ใด
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเดือนหยังนะ
กันยา
เดือนกันยา
นั่งดีดีอย่าติง
อืม
ว่ากับลุงกิน้อยว่าแนวใด
แล้วว่ากินน้อยซื้อเค้กมาให้แหน่เด้อ
ลุงกิน้อยซื้อเค้กมาให้แหน่เด้อว่าซั้น ลุงกิน้อยตอบว่า
บ่รู้
บ่
แกบ่กินแบบพญาพาม
เลาตอบว่าแนวใด
แกไม่เป็นพญาพาม
หึ
กินแล้วตำหุ่งลูกกินแล้วแหละ
ตอบว่าวันเกิดเจ้ามื้อใด
วันเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่ โอ๊ยอยากนอน
วันเกิดคือบ่จัดอยู่บ้านป้างลอย
บ่
อันแล้ว
มันคือบ่ไปจัดอยู่บ้านปัง ว่าสิแล่นมาหยังอยู่พี้ ไปคือสิเคียวแท้ บ่ วันเกิดเพิ่นมื้ออื่นนี้เพิ่นก็มา ให้ลุงจัดวันเกิดให้ สิเอาเค้กจักก้อน
เอาสองก่อน
ว่าดีลูกลูกว่าดีๆลูกว่าดี
ลุกมาเว้าดีดี
เอาจ้า
นี่นี่นี่ลูกนั่งดีดี เออ ชวนป้าลุงพร้อม
ป้าลุงมาเจอกินเค้กนำหนูหน่อย
ๆเอาก็แล้วว่าป้าลุงซื้อเค้กให้หนูหน่อย
<laughs> ป้าลุงมากินเค้กวันเกิดหนูหน่อยเด้อ เว้าใหม่ ลูกนั่งเว้าดีดี โอ๊ย
ป้าลุงมาเด้อมากินเค้กวันเกิดหนูหน่อย
มื้ออื่นค่ะ
มื้ออื่นค่ะ
แซ่บค่ะ
เชฟค่ะ
หนูชอบช็อกโกแลตค่ะ
หนูชอบช็อกโกแลตค่ะ
เอาสองก้อนค่ะ
เอาช้อนก่อนค่ะ
ก้อนละห้าสิบพันเนาะ ก้อนละห้าสิบพันก็กินบ่เบิดแล้ว
อืม
ครบรอบจักปี
เจ้าจักปีหน่อย
หกขวบมื้ออื่นนี้ได้พี่น้องเอ๋ย บางคนก็หลายผู้หลายคนก็ขอบคุณหลายๆที่อยู่นำกันมายาวนาน ติดตามบ้านสีเขียวตั้งแต่น้องมินนี่ยังบ่ทันมีผมว่าซั้น หกขวบมื้ออื่นนี่พี่น้อง ไวว่า โพดโพ แป๊บเดียวหกขวบเลย ความเว้านี่ที่หนึ่ง หันหลังหันหลังมาดูหะ ให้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 ป้าลุงมาดูผมจ้ะนะ เด้นะพี่น้องที่ว่ากินแป้งนัวหลายนะ <laughs> อ่า พอ สิจัดตอนใดเกาะ
จัด งาน
ไปหาอาบน้ำเด้อเหม็นเดะ อือ เหม็นบูดเดะ บ่มื้อนี้น่ะไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
ไป
มื้ออื่นเดะซะ
เองวันเกิด
เออไปโรงเรียนติ
โอ้ เบิ่งดูหากะไปโรงเรียนมื้อเดียว มื้ออื่นวันเกิดเพิ่นสิหยุดอีกแล้ว <laughs> โอ๊ยเนาะ มื้ออื่นนั่น อั่น เจ้าไปเข้าโรงเรียนก่อน ไปเข้าโรงเรียนก่อนตอนเช้า ตอนเที่ยงจั่งมาจัดวันเกิด ตอนแลงก็บ่ไป อันนี้เที่ยวแต่ขาดโรงเรียน
แม่นต้องปกติวันจันทร์
ดีแต่ยังบ่ทันเปิดเป็นปกติพี่น้องเอ้ย อือ สิกินหยังมื้ออื่นน่ะ กินอิหยัง กินแต่เค้กนะ
กินกุ้งนำ กับปลาหมึกนำ
กินกุ้งกับปลาหมึก ให้ตายเถอะท่านผู้ชม หมูกระทะเด้บ่กิน
กิน อืม
หมูกระทะก็สิกิน โพดโพ <coughs> ไผซื้อน้ำมันมาน่ะ
น้ำใสดีเนาะ เฮ้ยใสดีดอก
อ่ะนั่งดีดีนั่งเว้าดีดี บ่ เจ้าอยากได้หยังแหน่นี่
อยากได้
สิมาจัดงานน่ะ
อืม
อยากได้หยังแหน่
ของขวัญ
ฮะ
ของขวัญกับหมีใหญ่
เหยียบร้อยไปแล้วนะ
ยังสิมาอยากได้ของขวัญกับหมีใหญ่อยู่ มันมีซะบ่หมีใหญ่น่ะ
เหยียบขึ้นแล้ว
บ่ บ่น้อย โพดโพเสียงรถ
อืมควร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิปรึกษากัน บ่
ล่างลูก
อันอยากได้อันของขวัญน่ะอยากได้หยังแหน่
อยากได้ ไหมใหญ่
หมีใหญ่กับอิหยัง
มาแม่เจ้าล่างให้เจ้าก็ขับจอดขั้นใหม่เข้ามา
และ ก็
มีแต่พวกมาล้างรถมีแต่เขา
อืม อิหยังวะ อันน่ะ
เจ้าก็ขึ้นไปนั่งกินกาแฟถ่า
แล้วก็มีน้อยนำ
ฮ้วย เอาทั้งหมีน้อยหมีใหญ่คือสิกะด้อแท้ บอกลุงกินน้อยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บอกแล้ว
เอ้า หมายถึงว่าบอกให้เลาซื้อของขวัญหั้นนะ บอกเลาหรือยัง
บอกยัง
เลาว่าแนวใดซะ
อย่าลงตะหลุมนั้นนี่
บอกว่า ลุงกินน้อยซื้อของขวัญให้หน่อยเด้อลุงกินน้อยว่า ลุงกินน้อยมา
อืม ลุงกินน้อยว่าแนวใด
วันเกิดเจ้ามือเด้อลุงกินน้อยก็ว่า
อืม
มื้ออื่นเพิ่นว่า
อืม
มื้ออื่นบ่ลุง
ได้อิหยังอีก โอเค พี่น้องเมื่อกี้น่ะเสียงอาจสิบ่ได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเว้าค่อย
อืม
เออ อยากได้หยังแหน่เกาะ
อยากได้อืมเค้กกะเค้กเอาสีก่อน
เมื่อกี้น่ะว่าสองบัดสิมาขึ้นสี่แล้วบัดนี้
อืม
กับอิหยังแหน่
อยากกา
ของขวัญจ้ะนะ
ของขวัญนะ
อืม เอาอิหยัง
เอา
อย่าโอนเปติปะลุงสิลายตา
อืม
เอาหยัง
ดอกไม้เอา
อย่าคิดโดนหลาย มีมีนำบ่
มีนำ
มีน้อย
มีน้อยกับมีใหญ่
พู้ แบบใดเดี๋ยวนี้นะ สีหยัง
สีหยังก็ได้
หึ
มา
อันนั้นเดะซั้นน่ะ โดเรม่อนหั้นเดะซะ อิหยังกัดคออีกล่ะมึงดูพู้นเป็นป่าม มดบ่กัดน่ะ
อืม
บ่
หมด
ไปให้มดกัดอยู่ไสอีก
อยู่ในแถวขี้ดินนี่
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ซะเมือบ้านน่ะ
เย็นโทรศัพท์
หึ
เย็นโทรศัพท์
หลังจากที่บ่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วไปไส
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนจักชั่วโมงมื้อนี้นะ
ชั่วโมงเดียว
ผู้ใดไปเฝ้า
พอดา
เว้าใกล้ใกล้ไมค์ดีกว่าสิบ่ได้ยิน
ข่าวโอยูบ้านปังข่าวของปหนึ่งซะ
อยู่ อยู่ป่าพู้น
ฮะ
ได้ขึ้นห้องป.
อยู่ป่า
หนึ่งแล้วติ อ่านเป็นแล้วซะบ่
เป็นอยู่
บ่จักขี้บ่จักดากอิหยังเอาขึ้นห้อง ป. หนึ่ง คือบ่อนุบาลน่ะคือเก่า
แม่บังอ่อนนี่
อือ
ของปหนึ่ง
ไผไป อั่น ไผไปส่ง
พาไปเผา
แต่ละมื้อเดะซะ
เผาอยู่ห้อง
แต่ละมื้อเดะซะ ไผสิไปส่งบัดนี้
ให้ยาไปเผาพอดาขึ้นเนื้อให้ยาไปเผา
พู้
กับอีเสียวข่อยนำ
อืม สิไปเข้าจักมื้อ
ไปเขาจนมันปิดเทอมพอแล้ว
โอ้ย สาธุแหละ อืม ขอบคุณค่ะ คันไปเข้าขนาดนั้นน่ะ ลุงย้านแต่ไปดำมื้อ ไปอาทิตย์หนึ่งไปมื้อหนึ่ง เดือนหนึ่งไปสามเทื่อ โพดโพ
อืม
เอา ๆ สิพอแล้วนี่ บอกป้าลุง ป้าลุงเอ้ยมากินเค้กนำหนูน้อยเด้อมื้ออื่น
ปลาลุงเอ้ยมากินเค้กนำหนูหน่อยเด้อมื้ออื่น
แซ่บแน่นอนค่ะ
แซ่บแน่นอนค่ะ
แล้วก็เราก็สิซื้อหยังแหน่มากิน
สี่หมูกระทะปลาหมึกกุ้ง
อืม มาครบเลยพี่น้อง ยังแต่บ่ยกอ่าวทะเลมาเลย สิว่าแนวใดซั้นนะ คันบ่มีกุ้งเดะ
คันบ่มีกุ้งก็กินปลาหมึก
ปลาหมึกก็บ่มีเฮ็ดแนวใด
บ่มีก็กินหมูกระทะ
อืม หมูกระทะนี่ หมูกระทะนี่คือสิบ่ขาดตลาดดอกกูว่า <laughs> แต่ว่าพวกกุ้งพวก อ่า ปลาหมึกนี่มันจะขาดตลาดเดะ บางที ขอบคุณค่ะ งามงาม
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะ
เราสิไปนั่งกินอยู่บ่อนใด
หน้าบ้าน
เพิ่นสิมาหน้าบ้านให้หยัง
ฉันแย่กินอยู่นี่
บ่อนใด
โย่เฮ็ดก็ได้
ซุมาเว้าเราบ่มีบ่อนนั่งกิน
บ่นั่งกินก็ไปนั่ง
แล้วจะบ่จัดอยู่เรือนเจ้า
บ่เมื่อย
อ่า ก่อนสิไปได้บอกลุงจักหน่อยนี่ เว้าใส่ไมค์แล้วจับไมค์ขึ้นมา เออ
ลุงจีน้อยซื้อเค้กให้หนูเด้อ
เอาจักก้อน
เอาสี่ก้อน
เอาก้อนน้อยน้อยแล้วบัดนี้เหลือก้อนสามสิบพัน
ปัด
ฮ้วย
เออเคบ่มีสามชั้นบ่
สามชั้นก็อยากได้ สิมาโพด
ช่องชั้นนี่จ้ะ
ฮะ
ชั้นแล้วก็เทตัวหนึ่งใส่อีก
แบบใดว่าสามชั้น หึ
เค้กใหญ่ฮะได้คือบ่เอามันมีเงินออกมานำ
เค้กใหญ่ก็อยากได้ สิมาโพดมาโพแท้
อืม บ่
โอ๊ย
ใหญ่เกินเพื่อให้กินได้
บ่ต้องเอา เอาแต่ก้อนน้อยน้อยนะ ก้อนส่ำกำปั้นนี่ก็พอแล้ว
สั่งมาปั้นนี่
เออ บัดสิอยากได้ใหญ่แนวใดแท้
สำนี้
อืม ส่ำกำปั้นนี่ส่ำสอง สองกำปั้นก็สองก้อน
ปัดโท
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ